สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคน คลิปนี้ผมพามาอยู่หน้าวัดพระแก้วเด้อครับพี่น้อง สิพามาเบิ่งบรรยากาศ รอบๆ หน้าวัดพระแก้วหรือว่าหน้าพระบรมมหาราชวังเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวผมใส่เบิ่งบรรยากาศรอบๆเด้อครับ อันนี้ก็เป็นกำแพงหน้าพระบรมมหาราชวังเด้อครับพี่น้อง ก็มีนักท่องเที่ยวมา หลายคักครับพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่าเป็นวันอาทิตย์เนาะครับเนาะ ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็เป็น สนามหลวงนะครับพี่น้อง สนามหลวงเพิ่นก็สิมี กำแพงล้อมรอบก็สิบ่ค่อยมีคนเข้าไปปานใดส่วนมากเพิ่นสิเอาไว้จอดรถนะครับพี่น้อง เพราะว่าไอ้คนส่วนมากเพิ่นก็ ออกมาย่างข้างนอกนะครับพี่น้อง ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็เป็นศาลหลักเมืองนะครับพี่น้อง และข้างๆกันก็สิเป็นกระทรวงกลาโหมนะครับพี่น้อง ก็เอาบรรยากาศ หน้าพระบรมมหาราชวังมาฝากนะครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับผม สวัสดีครับ